สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ปอกุ้งเผาราษฎร์บูรณะนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมว่าผมบอกว่าผมจะมาบูรณะปอกุ้งเผาก็คือ ผมทำจริงนะครับผมทำจริงเนี่ยนานก็วันนี้ เป็นวันที่
ห้า
ห้านะครับ ห้ามกราเราจะเปิดทำการ วันที่
หนึ่ง
หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับวันนี้ช่วงนี้เราปิดร้านอยู่นะครับเราปิดร้านเพื่อที่จะ บูรณะเพื่อที่จะทำร้านรีโนเวทร้านใหม่ให้ดูดีนะครับเนี่ยเราก็ขนเริ่มขนพนักงานอันนี้ก็เปลี่ยนละ เอาออกรื้อ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำตกเก่าเราก็รื้อแล้วครับรื้อออกหมดละ จะรื้อจะรื้อ
อันนี้เป็นห้องน้ำ
เราจะทำผับที่นี่
อืม
ไม่เหมือนที่อื่น นะครับเราจะทำปอกุ้งเผาที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเราอาจจะเติมสีสันเข้าไปอยากให้ลืมภาพเก่าๆให้หมดนะครับมา อันนี้ก็ยังไม่ได้รื้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำเร็วๆนี้ เนี่ยเราจะฉาบใหม่ นะครับเรารื้อออกเสร็จเราก็จะฉาบเข้าไปใหม่ นะครับพวกนี้เดี๋ยวเราใช้รถแบ็คโฮมา มาทุบอีกทีนะครับมาแยกมาแตะอีกทีเดี๋ยว เราเข้าไปดูข้างในกัน
นี่
นี่เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเราเปลี่ยนสีนะครับ มาเป็นสีควันบุหรี่ เราเอาโต๊ะออก เพื่อที่จะเปลี่ยน เราเอาโต๊ะออกเพื่อที่จะเปลี่ยนโต๊ะใหม่โต๊ะเก้าอี้ใหม่แล้วตรงนี้นะครับเราจะทาสีพื้นใหม่หมดนะครับ นี่คือช่างทาสีพื้นนะครับ พี่ ช่างทาสีพื้นเนี่ยเราติดต่อได้ที่ไหน เบอร์อะไรครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ นะครับเดี๋ยวงานเสร็จอีกทีเดี๋ยวผมรีวิวให้นะ นี่เรามาดูนะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เราค่อยๆเปลี่ยนไปค่อยๆถ้าถ้าทาสีพื้นใหม่น่าจะเปลี่ยนหมดตรงนี้บูธดีเจเราก็ทำใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะซื้อเราจะมีป้าย
ไปแล้ว
ปอกุ้งเผา สวยมากเราสั่งทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรื้อออกนะฮะรื้อออกเราก็จะทำใหม่นะครับ รื้อออกทำใหม่ เราทำใหม่หมดเลยนะครับ ระบบเครื่องเสียง ใหม่ครับเราก็จะเติมไฟ เติมไฟแล้วเติมไฟบีมไฟอะไรนะเติมให้หมดเลยครับ
เป็นไฟ แอล อี ดี ไหมครับ
ใช่ครับเราจะทำให้
ทันสมัยเลยนะ
ทันสมัย ให้สวยเท่าที่จะ
สองพันยี่สิบสี่ เลยนะ
นะครับ เปิดศักราชใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เร็วๆนี้นะครับอย่าลืมนะครับเราเปิด วันที่หนึ่งกุมภาแต่ถ้าเกิดเสร็จก่อนเราอาจจะเปิดก่อนเดี๋ยวเราจะแจ้งไปในเพจนะครับ ถ้าเกิดเสร็จก่อนเราจะแจ้งไปในเพจมามาดูภาพรวมๆกันอินเสิร์ตดูภาพรวมๆกันนะครับ
ได้แต่รอ รอ รอ ดีดกีตาร์ร้องเพลงรอ ซีซอให้เพื่อนฟัง ก็ได้แต่รอ รอ รอ ก็ได้แต่รอ รอ รอ ดีดกีตาร์ร้องเพลงรอ